จะสิเอาได้บ่ สิได้แล้ว
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงทุกท่าน เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้เด้อ สบายดียามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย ต้มหอยพี่น้อง หอยเชอรี่ปะทะหอยโข่งนา อันนี้หอยโข่งนานี่ อันนี้หอยปากกว้าง หอยปากกว้าง ไปเก็บมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ต้มใส่ส้มใบมะขาม หอยโข่งนาแบบนี้ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ อาหารแลงมื้อนี้บ่มีหยังหลาย สุกแล้ว แสดงว่าสุกแล้วนี่ พาละไงขาย นี่พี่น้อง อันนี้ปิ้งกบ อันนี้นะ ทำไมมันดำจัง
ดำแน่นอน มันไหม้
อันนี้แกงเห็ดใส่ปลากด เอามาแต่ฮ้าน แจ่ว ต้มหอย มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน แกงเห็ดมันขอน เห็ดอะไร ใส่ผักติ้ว ใส่ปลา ปลากด <coughs> มาเด้อพี่น้อง หากะขึ้นมาแต่คอกหมูค่ำนี่ ลงไปล้างหมูซอยอันพ่อหนูน้อย ยังบ่ทันแกะเสื้อเลย อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดเสื้อแขนยาว ไม่ไหวแล้วนะ หิวแฮงแล้วนะ ขออนุญาตบาดความเลยพี่น้อง
แม่ส่องให้ลูกแล้ว
พูดอะไรไปทางนี้ เราจะมาลูก พอได้อาบน้ำ
งำลง งำลง ลูกละ งำลง แกงเห็ด
แกงเห็ดใส่ปลา แกงเห็ดใส่ปลา กิน กินถ่า ใครก็ถ่ากินแล้วเหรอ
จะไว้ใส่ก็มึงสิกินซะก่อน จะแม่นก็คันหลาย
ในกระป๋อง
อยู่ในนี้
เอากิน กิน
มันขึ้นท้องอันนี้
กินถ่า
ถ้าจะกินกระป๋อมคันไปเลยค่ะเดี๋ยวนี้ กินแล้ว
ไม่ใช่ กินกบบ่ น้อยเอา
กินกบจะได้ก็กิน
คันเจ้าอยากกินหอย เลือกกินหอยโข่งเด้อ เบิ่งเขาเลือกให้ มันจะบ่มีตา
ตามเลย
เอา กินแล้ว
ตาหนวดมันให้เด้
กินข้าวก็ได้
ตา
แกงปลากดใส่ เห็ด ขอน
ก็บ่อยากไข่มันบ่
สดน้ำ
เขาจะกินไข่มัน แล้วมักว่าแต่ว่าบ่กิน มันมัก พ่อจะบ่ลุกจะแม่นลุกเอาตอน จะแจ้งนะมันก็โค้มละกบอุ่น
กินถ่าเลยนะ
กบเขียด เด้อเด้อ
อยู่แห้ง ต้มหอยโข่งนา
มันไม่ลายคือเดี๋ยวโคตรยก มันลายเป็นเรื่องออกไปเครื่องออกไปเครื่อง
เอาบอลปลานะ
ไป
กินไม่รู้ไข่มันแซ่บไหม งานมันต้องบ่มัก
กินผู้อยากเก็บนะ
หอยก็ไหน
เปิดแฟลชเลย
อยากจะเป็นยังไง เป็นยัง
เห็นข่อยเยอะ
เห็น
ที่โต
สามคนเต็มเลย
สามคนเต็มอันเนี้ยพี่น้องเอ้ย เหลือพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องแซ่บๆเปิดข่าวบ้างได้หนึ่งนะ
จัก
ยังมาหาหยาพี่ด้วย
เอาคิดไปงานหน่อยนึง ขาลงมาก็ได้ หน่อยนึงโอเคพอ แล้ว ตามนำแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย ต้มบักหอยพี่น้องเอ้ย
บัก
สาวคนมักแต่ได้ มันวาย ตกว่ะ ลอย
เอาแม่นแล้วนะ
ก็อยากเทียมได้นี่ โอ้ย อ้าวแล้ววะบ่ได้ กินจับ
นี่น่าลายเลยเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ลายเลย
ยัง
ราคายังน้อยยังลาย
คาดหน้านี่ เก็บจะคุน้ำ
ยามฝนตกก็ลงไปหอดน้องกันฟังแล้วโอ้ย แขนกองแล้วเปิดมา
เอา เลาะห้องนะมัน บ่ไหว
ลายเนาะ เบิ้งบ่วงบวง มาพี่น้องมา แกงปลากด ใส่เห็ดบด สดฮ้อนๆห่วยมีแต่สละอดแท้พี่น้อง
สดจ้ะ บ่บดบ่
มันจะละอดแท้ แกงเห็ดบดใส่ปลากด
สด
ใส่ผักติ้วสดอีก ผักอีตูสด จังสดได้บาท
ปลากด
มันจะละอด
เพราะว่าสิปลูกมันลืมแล้ว
ถ้าปลูกแล้ว
ปลูกแล้วไปปลูกอยู่ลุ่มนี่คือค่ะ
เริ่มค่ะ
มันลืมผักลืมนา
ปลูกผักยัง
เอาตู้แม่ลอยเอามาแต่ว่า
เจอลูกบด
เดี๋ยวเอาแบบนี้เอามาหมัก
เจอลูกบดอีกหน่อย
เอออยากใส่น้ำจ้ำ
เนี่ยสดทั้งตัว
แขวก็เลยขด
เจอลูกบด
เออเจอย้อนว่าเจอลูกบด นี่แต่แนวสละอดเลย เออ อยู่บ่ล่ะ กินได้มิ้นเราบ่มักสด
บ่มักจำ
เอาไป เอามา
คุ้มค่าหาที่รอก็ได้จับไปเอาอยู่ว่าเช้าไปหาเยอะ
มันเลิก
มันลงเลยห้องมันกวาดเมื่อคืนเนาะ
กินอ่อนทำมันกวาดสิ
จุดแขนไปแล้ว ดินอ่อน
แม่นจะไปตอนเช้าแจ้งนะ
มันคือตอนผัก
4 โมง 5 โมง 4 โมง จำเจ้าสิเอาโคมกัน
ครับนะ
กบเขียด ห้องชวดชวด
เราเอาขึ้นเนาะ จะกินเลย ก็สิเอามาอย่างอื่นเนาะเอ้ย
อีก
ฮะ
อีก
โอ้ แต่ตัวน้อยให้น้องบ่เอา เมื่อคืนก็เห็นอึ่งสองตัวของบ่เอา รสต้ม ต้มก็ยังจะชวดอยู่ในหม้อ
เอามาขังใส่ดินทรายไว้บาด
อึ่งใหม่
อึ่งมันก็
เหลือสองตัว มันก็เริ่มบ่ได้เอาเลย
มันก็พุด
ทำไมล่ะ
คือมัน
เอาเอา
เริ่มนะ
เออ สร้างบ่มากเนาะ นี่ก็เป็นอยู่ตรงนี้
เอาเดี๋ยวหน่อยก็จิ้มปลาเนาะ มักแต่ว่า มันว่า แนวข่อยบ่เคยกิน แนวข่อยบ่กินครับ
ได้บ่อยากลอง
เลือกเลือกกิน
บ่อยากลองเมนูใหม่เลย
โอ้ แล้ว กินนะ นี่ก็เบิ่งอยู่
เอามาหอย
หน่อยลองเด้อ
ช่วยก็คือว่าใบ ออกเบิ่งช่วยปีนไปปีนมา
สีขาวรุ่นนี้มีแต่ลูกบดพี่น้อย
บดหลาย
ตัวเก็บทำ
ช่วยนะกะเก็บออกสิว่า
ฝนตกหน่อยแน่เขาเจ้าตึกแหจะว่าได้ขาวกระโตจะ
เดินเรื่องนี่นะ มาขายเห็ด
ปลากดบ่
นี่แต่ปลากด
โลนั่นได้เขาเจ้าขาย
เห็นไหม ขอบ่เห็น มันมีแต่เขาพรบ่
ยัน 200อยู่ ถ้ามอด200พอซื้อได้ เพื่อที่ได้กับตาเหลือกเด้
ตักเอาเลยจำได้ ตักเอาแต่
มันแตกลาย
ก็มันหลงขึ้นป่าเลย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า4-5 มื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปวกแถวเขตเฮานี่ ออกแน่นอน
เป็นคนเนาะ
พ้นแน่นอนเลย
ไม่ร้อยเนี่ยสิจิ
ไม่พูด
ยินดีเนี่ย
มันบอกจะกลับ
ได้ยินว่ามันออกตอนนี้สิไปจอบเอาอีกหมอเก็บก็ไม่ลอยไปแล้วนะ ไปย่างไปบ่ ย่างไปหาคุ้ยที่ว่าอยู่ ส่งมาข้างหน้าอย่างเนี้ย ไปย่างไปก่อนเนาะ
ว่าอีนั่งเขาเลยนะบอก กินเอามันตัดไปตั้งน้ำสาง
ไม่อยากกินกับเขาบ่
อืม
เอาไหมหลง
ต้มที่เข้มๆกว่านี้มันแซ่บ
ถ้าเกิดจะบอกลาย ยังบ่เค็ม
ต้มหอยหอยมันเค็มนะ มันเข้าในเนาะ
หมักจาง เอาหอยโข่งเลยก่อน
ปลากดชุยปลากดอันนั้นเนาะ เซ่
ตั้งแต่ว่าเขาจะเอาไปขายให้
ฮะ
มันดู มันเข้าไป
แล้วคันปลากดอันนี้มันเหลืองไหน ปลากดคลอง
อืมขาวบ่
นี่ขาว
ตอนจะว่า
อืม
ปลากดมันตะคองมาแต่หัว เหลือง ส่วนหน่อยนะที่มีปลากดขาวนะ หาตัวนี้ตัวหนึ่งนะ ปลากดมาแต่อันนี้นะ ลืมโทรถามลุงแหลนเพิ่นได้บ่คืนนี้ เพิ่นบ่ได้ไปบ่ ชวนไปรัดฝ่าย
ผักก็มันบ่กล้ามเนาะปรากฏ
กินไร
กินหลาย มันแซ่บ คือปลาอัน อื่นก็มีกล้าม
แต่ข้าวยังน้อยพอเขาไปรัดนะพี่น้อง ปรากฏได้เทื่อละของ สองของ
ปลาขาวอีก
ขันตั้มนั่น เทื่อละซาวปรากฏนะ ถือว่าบ่มานเล่นแต่ซาวตัว ปลาขาวบ่เว้าปลาขาวบ่นับ มือเรามาน่ะระดับร้อย
ของมันคือของน้อย มันขยายเบิดขึ้น
ปรากฏอุ้ยตัวน้อยได้ น้อยสุดมันแค้นกิ้วมินนี่ ตัวเหลืองๆ
ปลาข้าว เนาะได้กิน
ปลาขาวง่ายแล้วก็ได้
ข้าวง่าย
คือบ่เบิ่งนางก่อน
ตะกี้ไอเดียคุณไปเซ้งเนาะแม่กับเจ้าเนาะ อยู่หนองบัวเนี่ย
อืม
ไปเซ้งอันเนี้ย
อืม
เอ๊ะ
ที่ใด
ปหา
เซ้งม.3หนองบัว
เอางั้นเดี๋ยวนี้ปหาไปเซ็งไปละ
บ่
ปีนี้นะพ้องบ่ไร
จักแล้วเขาอะ
แล้วได้ป่ามาลายพากันขี่รถลงไปส่ง ขี่รถถีบแต่ข้าตะกี้ คอยได้ยืม รถถีบ
เรามาแล้วก็
แม่หมอเกาหลี
เขาลงทั้งพี่แล้วก็ย้ายมาแต่นั้นน้องคือผู้ฟอง
ขี่รถถีบซ้อนท้ายก็พอไปว้าว
พี่น้อง เป็นแถวนู้
ถือว่าคักขนาดพี่น้องเลย <laughs> สุดยอดแล้ว
แถวนู้แล้วก็ แถวใหญ่ ตะกี้ป้า
บ่ได้
อยากมาเบิดบ่
อืม
เราปัญหากินมานนะ
แล้วดู ญาติกันไปกับแม่นะแม่ก็จะไปคิดเบ็ดคิดเบ็ดก็ได้
อืม ปรากฏได้ซะเนาะ
ไปที่เจ้าหา
มันบ่คือซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้โอ้
มันจักปีนี้ชวนประธานขาด
หากินยาก
แต่เก้ามันขึ้นบ่ได้ ชวนประธานขาดมันขึ้นได้อยู่แล้วปีนี้
กินได้แล้วคันน้ำลายน้ำบ่หลายเขาเจ้าลัดเอาคือเก่า
คันบ่ได้ขาดเนาะ ขึ้นไปจีกนะ จากไปจีกนะ
เอาเราอยู่กับ
ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวนะ มาแต่มาแล้วครับ
ฝนตกรินด้วยยังไงจะหวาน
ฝนตกลิ้นลงเลย ได้ไข่มันลงละใช่ไหม เอาบ่
ไม่มัก
ไม่มัก
ยันไข่มันบ่มาก ใส่กบใส่เขียดบ่มีกิน
เจ้าของเฮ็ด
กินไข่ไก่บ่ล่ะ ไข่เป็ดนี่กินบ่
อู้เหลือแต่น้ำเลยเหลือแต่ตอนเนาะ
อืม น้ำหมด
พักก็สองหาน้ำ
ก้างมาก้างอยู่ตรงนี้เนาะมันเงี้ย
อืมหัวมันลาย
ก้างน้อยๆก็ย่านแล้วเดี๋ยว
มักกินบ่มักกินบ่ล่ะ
ฮะ
ฮะ
มันจะกินหัวนี่
เก่าเห็นแต่เดือน10เดือน11เดือน12ฝนตกลิ้น อันนี้ว่าฝนตกลิ้นเดือน6พี่น้องเอ้ย คักขนาด
แต่ว่ามันสิดีไปเรื่อยๆฝน
บ่ เขาเจ้าแหกงานความมันกินยังไงกันเนี่ย เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่
ข้อยเห็นนั่นเห็นกินแต่หญ้ากับอัน หยัง กับน้ำ เขาแล้วเขาว่ากินเหล้านำ
อืม มันกินเหล้ามันนะ
แต่ข้อยบ่ฮู้แต่มันบ่เห็น
กินเหล้าเลย
นะ
กินเหล้าก็คันเมาก็ตกบ่จักยาคือกันหั้นนะ
เออ
แต่ตะกี้
ว่าสิแม่นแล้วกันเลย
เก้ามื้อเก้าคืนก็มีบางที
อืม
ตกมันบ่ยา เอาไปเลี้ยงควายโคกโอ้ย มาสิตัวก็ลอยน้ำบ่เป็น
แกงบ่
อ้าวนี่เอาให้
ตอนฝนตกเหรออยู่โคกกับข้าวมาแล้วอยากน้ำมา
น้ำหอยเนี่ย
ตีงัวตีควายแล่นเนาะ
ทำไม น้ำหอยละ
น้ำหอยไว้นี่ คือหนึ่งจังหนามันลงไป ไหลลงอ่างล่างอ่างล่าง
น้ำแบบทางบ่
ดอกแล่นน้ำนะ
โตโอเคพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
สบายดี